ติดตั้ง Goldhunter ง่ายๆใน 5 นาทีสไตล์ Ball Goldricher นะครับ ก็มาดูกันเลย ก็วิธีการใช้ตัว Goldhunter นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องเข้ามาที่ตัว Trading View นะครับ จะเป็นการใช้บน iPad iPhone คอมพิวเตอร์หรือว่าเข้าตามเบราว์เซอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ดูกราฟนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ตัวเครื่องมือต่างๆ ที่เรามีให้เนี่ยแบบหูใช้บนแพลตฟอร์มนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ พอเข้ามาที่ Trading View เรียบร้อยนะครับ กดมาที่คำว่า Indicator นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Goldhunter V4 ตอนนี้เดินทางมาถึงเวอร์ชันที่ 4 แล้วนะครับ กดเข้าไป 1 คลิกนะครับ ก็จะมีเครื่องมือ Goldhunter เนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าตัว Goldhunter นะครับ มันเหมาะกับการใช้สภาวะตลาดที่เป็น sideway นะครับ หรือว่าการเทรดอยู่ในกรอบสวิงของกราฟนั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยดูกราฟได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างตัวที่โชว์นะครับจะมีเส้น 3 เส้น 3 เส้นนี้เรียกว่า borderline นะครับ คือโซนการกลับตัวของกราฟในเชิงสถิติที่มีนัยสำคัญนะครับ จะมีองค์ประกอบแบบนี้ครับ มี 3 เส้นแบบนี้ แล้วก็จะมีลูกศรนะครับที่จะบอกให้ sell นะครับ และลูกศรที่บอกว่า buy ซึ่งเราสามารถที่จะ buy และ sell ตามสัญญาณที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ แต่ผมจะมี checklist นะครับที่จะทำให้การเทรดเนี่ยมันเพิ่มอัตราการชนะที่สูงกว่าเดิมให้ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ในเวอร์ชันที่ 4 นี้มีอะไรที่สามารถตั้งค่าได้บ้างนะครับ โอเคเนี่ยเราก็สามารถมานั่งตั้งค่า setting ได้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ เราอยากให้มันโชว์ไหม3เส้นนี้ ถ้าไม่อยากให้โชว์ปิดได้นะครับ แล้วก็อยากให้โชว์ก็เปิดตรงนี้ได้นะครับ เรียกตรงนี้เรียกว่า borderline นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังตีแนวรับแนวต้านไม่เก่งไม่คล่อง หรือขี้เกียจตีกราฟ กดมา 1 คลิกตรงนี้ที่ show support and resistance ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นการตีแนวรับแนวต้านในเชิงสถิติแบบอัตโนมัติให้กับเราเลย เห็นไหมนะครับ ก็จะดูง่ายมากๆนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะมาตั้งค่านะครับ ตั้งค่าสีต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ โอเค แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ก็ปิดไว้ตรงนี้นะครับ มีอะไรอีกข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ Goldhunter เวอร์ชันที่ 4 ก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของตัว Demand และ Supply โอ้โห การเข้า Demand Supply นะครับ นั่นคือเทคนิคหรือกลยุทธ์ที่เราสามารถมีมุมมองแบบเดียวกันกับรายใหญ่ได้เลยนะครับ อย่างโซน Supply นะครับ โซนที่กราฟมีแรงที่ต้องการจะเทขาย โซน Demand เป็นโซนต้องการซื้อของรายใหญ่ อันนี้ก็จะมีการอัปเดตนะครับในตัวกราฟแบบเรียลไทม์ให้เราเลยเนาะ อันนี้ง่ายมากกดไปคลิกเดียวฮะขึ้นมาเลย เห็นก้อน Demand Supply อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีนะครับราคา High และราคา Low นะครับของ Daily แล้วก็ Weekly นะครับ คือจุดต่ำสุดสูงสุดของวันนั้นนะครับ และจุดต่ำสุดจุดสูงสุดของสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ โอเค กดเข้าไป โชะ มันก็จะมีการปรากฏนะฮะที่เห็นชัดเจนเลยว่าโซน demand โซน supply นะครับอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับอย่างแถบเขียวเนี่ยจะเรียกว่าเป็นโซน demand คือถ้าเราอยากที่จะกด buy อยากที่จะมีการหาจุดกลับตัว หาโซนที่กราฟมีโอกาสจะเด้งสูงได้นะครับก็เนี่ยสามารถมารอ buy ที่โซนบริเวณตรงนี้ได้เลยง่ายๆนะครับถ้าเราจะ sell นะครับเราก็ต้องไป sell ที่โซน supply ตรงนี้นะครับ supply 2 supply 3 และ supply ที่4เนี่ยอันนี้เราก็จะเห็นนะครับโซนที่ช่วย confirm ว่าถ้าหากเราจะ buy เราจะ sell checklist อันแรกคือการเข้าตามสัญญาณของ Goldhunter นะครับที่มี buy มี sell แนะนำว่าถ้าจะเข้าออเดอร์นะฮะให้เข้าตามสัญญาณที่อยู่ตรงนอกกรอบ borderline นี้ อันนี้ก็จะปลอดภัยนะครับและถ้าเกิดมีสัญญาณตรงนี้นะครับบวกกับมีการขึ้นแถบแดงของ supply ด้วย ก็จะเพิ่ม win rate ที่สูงกว่าเดิมได้นะครับแบบผูถ้าเจอทั้ง supply เจอทั้งสัญญาณ sell ของ Goldhunter กด sell ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีสัญญาณ buy แบบนี้นะครับแล้วเกิดก้อน demand ด้วยก็สามารถที่จะกด buy ได้เลยเช่นกันเห็นไหมง่ายไหมนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้ Goldhunter แบบง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งง่ายๆใน 5 นาทีนะครับ Goldhunter ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาสู่ในตลาดนี้ แต่ต้องการที่จะมีจุดเข้าที่ชัดเจนนะอันนี้มือใหม่เหมาะมากนะครับเพียงแค่เราโฟกัสในการเทรดตามสัญญาณกำไรก็จะเกิดขึ้นแบบง่ายดายเลยนะครับเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาในการเฝ้ากราฟนะครับแบบไม่อยากมาดูกราฟบ่อยๆนะครับก็สามารถเทรดตามสัญญาณที่ผ่านการวิเคราะห์ในเชิงสถิติเนี่ยให้ไปแบบเรียบง่ายเลยนะครับและที่3ครับคือคนที่ขี้เกียจวิเคราะห์กราฟขี้เกียจตีเส้นเยอะนะฮะแบบอันนี้คือไม่ต้องตีเส้นเลย ไม่ต้องวิเคราะห์หรือวางแผนอะไรที่มันยุ่งยากและซับซ้อนทุกอย่างนะครับเพียงแค่เราเข้า sell ตามสัญญาณที่อยู่นอกกรอบ borderline กด sell ได้ สัญญาณ buy ที่อยู่ล่างๆแบบนี้นะครับก็กด buy ได้นะครับแล้วก็ใช้ตัว demand supply เป็นตัวช่วย confirm ในการบอกจุดกลับตัว อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสการชนะได้ค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราไม่ต้องมานั่ง ดูว่าตอนนี้สัญญาณเกิดขึ้นหรือยังจะตกรถหรือไม่นะครับทุกสัญญาณ buy sell เราจะมีการแจ้งเตือนในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Discord นะครับแจ้งเตือนตั้งแต่ time frame 5 นาทีจนถึง time frame H4 เลยเพื่อให้เราเนี่ยไม่พลาดโอกาสในการเข้าออเดอร์ต่างๆใน 1 วัน เพราะฉะนั้นครับใครเป็นสายซิ่ง สายเทรดจุดกลับตัวนะครับหรือสายที่ชื่นชอบในการเทรดทองโดยเฉพาะนะครับใน Goldhunter นี้เหมาะมากๆกับคนที่ชอบเทรดสั้น เทรดกลาง และเทรดยาวตามกรอบ sideway ของกราฟแบบเฉียบเลยนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วก็ใครอยากจะติดตั้งอยากเข้ามาดูแลนะครับอยากเข้ามาเจอกันใน Community Goldricher Trading นะครับก็มีระบบในการดูแล support พี่ๆน้องๆอย่างเต็มที่ไว้เจอกันนะครับ